เห็นคนอื่นเขาทำคอมโบเราก็ทำบ้าง ตัวนี้คือดูโออาคิวล่าก้นแฟนทอมนะครับ บอกเลยคอมโบนี้โคตรจะโหดแบบโหดสัตว์อะ คือ แฟนทอมโอไรออนกับบอสโคโลเจียมอะ ผมลองเอามันลุมตัวเนี้ย ตัวนี้ชนะขาดลอยเลยนะ เออได้ไงอะ โคตรโหด ถ้าทุกคนไม่เชื่อ เดี๋ยวทำให้ดูเลย ชูด ดูโออาควิล่า อ้าวซะงั้น ทำไมตอนมันอยู่หน้ากล้องมันกากจังวะ หรือ อ่ะ สู้ทีละตัวบ้าง โอ้โหเหล็กแฟนทอม ไม่ใช่เหล็กนี่ โอเค มันกากจังวะตอนอยู่หน้ากล้องเนี่ย เดี๋ยวมันเขิน <laughs> หรือมันเป็นอะไรเนี่ยมา สู้กับตัวต้น เจ้าของก้นอย่างแฟนทอมโอไรออนนะครับ ก้นแฟนทอมของผมตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะดีดอ่ะ เออ ผมต้องชุดเบาๆอ่ะ เออ มันชอบดีด อ่ะ งั้นลอง สองตัวต้นฉบับที่เป็นต้นแบบของมันนะ อย่าง อ่ะ ดูโอยูเรนัสกับ แฟนทอมโอไรออน กะว่าจะทำเป็นคลิปสั้นแต่กลายเป็นคลิปยาวไปซะแล้วสู้กับแฟนทอมก่อน แล้วค่อยไปสู้กับไอ้เจ้า ดูโออยู่เลยนะ บางทีชนะบ้าง อุ้ย ไม่เคยมีตัวไหนที่เคาะแฟนทอมออกได้ นอกจากลีออนอะแต่ตัวที่เคาะแฟนทอมได้อะเฮ้ย ออกจากสนามได้ ต่อไปดูโอยูเรนัสบ้าง มา ผมต้องชูดดูโอก่อนดิ เพราะว่า ให้ตัวที่ชูดก่อนมันชอบออกสนามไปก่อน คอมโบทำลายล้างครับ อ้าว เอาใหม่ครับ มันชอบวิ่งออกสนามเองครับ <laughs> ไม่รู้มันเป็นอะไร มันชอบวิ่งออก ผมไม่ได้โกงนะ มันชอบวิ่งออกเอง โอเค ช็อตนี้ผมใส่เป็นไฮไลท์ได้ไหมเนี่ย ตอนที่มันวิ่งออกอะโคตรฮาเลย โอเค เดี๋ยวตัวต้นฉบับชนะ ก็ได้ชนะแหละ เพราะผมชุดเบา ผมกลัวมันออก เรียบร้อย ดูอาควิล่าไม่ชนะนะครับ แต่ถ้าผมลองรอบ3แล้วผมชุดแรง แต่ผมเสียวมันออกมากเลย อ่ะ ลองไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ <laughs> สุดท้ายก็ทำไม่ได้นะครับ สู้ดูยูเรนัสเจ้าของเหล็กไม่ได้ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไปละ บ๊ายบาย